สวัสดีครับพี่ฟิล์มน้องฟิล
สวัสดีค่
ทำอะไรกันอยู่คะเนี่ยดูยุ่งจังเลยอ่ะ
ใช่ยุ่งมากทุกคน
เรากำลังทำอะไรก็บอกเขาไปสิ
เรากำลังแพ็คของอยู่
ใช่
นั่นก็คือ
สกุชี่
กุชชี่
อันนี้ก็คือของที่สะสมไว้ตั้งนานหลายปีใช่ไหม
ใช
แล้วก็เป็นของที่
่
เอามาจำหน่ายในวันนี้
ถูกต้อง
ใช่
ใช้คำว่าจำหน่ายเลยเหรอขายแล้วกันเนาะ
จำหน่าย ขาย
ขายดีกว่า
ในราคา
อืม
100 200
ย่อมเยาใช่ไหมครับ
ใช่ราคาย่อมเยา
100 150แค่นั้นไม่เกินนั้นเลยค่ะ
ครับผมแล้วก็
ส่งฟรีด้วยนะ
ฮะ
ส่งฟรี
ส่งฟรี
เราซื้อมาชิ้นเกือบพันแล้วขายรอบนี้ชิ้นละ100
<laughs> ไม่เป็นไรก็ของสะสมแล้วช่วงหลังก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วด้วยเพราะพวกตัวโตกันหมดแล้วใช่ไหม
ใช
ใช่ตั่วโตแต่ตัว
ตัว
ไว้
อืม
สมอง
สมองก็โต
ก็โต
<laughs> โหรีบเถียงเลยโอเคเดี๋ยวพ่อไปหาแม่ดีกว่าเห็นแม่จะทำกับข้าวแล้ว
ใช่บอกเลยว่าหอมมาก
ค่ะ
สวัสดีครับแม่เดือน
สวัสดีค่ะ
ครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าอาหารเย็นของเราในวันนี้แม่เดือนทำอะไรครับเนี่ย
ปลาหมึกชุบแป้งทอด
ปลาหมึกชุบแป้งทอด อันนี้ปลาหมึกที่พ่อไปตกมาปะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้ยวันนี้ทำกี่เมนูครับเนี่ย
มีทอดปลา ปลาหมึกชุบแป้งทอดแล้วก็
เอามีของทอดเหรอวันนี้
ต้มยำ
ต้มยำ
ต้มยำปลา
ปลาปลาอะไรปลาทะเลอีกแล้ว
ใช่ค่ะ อย่าบอกว่าอีกแล้วสิ
อ้าวเหรอนานๆกินทีเนาะ
ใช่
ปลาหมึกชุบแป้งทอดนี่ไม่ได้กินมานานมากเลยนะแม่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าน้ำมันมันกระเด็นไง
อ๋อปวด
แม่เลยไม่ค่อยชอบทอดเท่าไหร่
แสบปวดร้อนว่างั้น
ใช่
แล้ววันนี้เราส่วนผสมมีอะไรมั่งแม่
โอ้ย อันนี้เราแป้งแบบปรุงสำเร็จเลย
แล้วก็ละลายน้ำ
ใช่ค่ะ
ผสม
ผสมปลาหมึก
แล้วก็ทอดเลย
ทอดเลย
จบเรื่องเงียบ
เรื่องเงียบ
อันนี้ของโปรดใคร
ของโปรดน้องฟิว เนี่ยแม่ต้องเปลี่ยนเสื้อเลยนะ
เหรอ
มันนั้น
แม่ต้องใส่เฟซชิลป่ะ
กระเด็น
แบบปิดหน้า <laughs> ดูดิเหมือนแบบรังเกียจอะดูท่าทอดเขาดิ
โอ้ย
ดูดิ ดูขนาดตากล้องเนี่ยยืนอย่างไกลอะ
เห็นไหมมันกระเด็นจริงๆมันแบบ
ไม่ปลอดภัยใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องแบบนานๆทอดที
เหมือนแม่กลัวแม่ก็ไปเอาชุดนี่มาใส่ดี
ชุดอะไรคะ
ชุดกันฝน แล้วก็ใส่หมวกกันน็อก
เดี๋ยวน้ำมันร้อนๆเลยนะมันยิ่งซึมเข้าใหญ่เลย
ไม่ซึมแม่
อือหือน้ำมันนะคะน้องอุ้ย
ดู อุ้ย <laughs> พ่อยังไม่กล้าเข้าไปถ่ายใกล้ๆเลยพ่อก็กลัว
อุ้ยกระเด็นแบบ
รุนแรงมากใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่แนะนำให้เด็กทำนะคะ
โอเคนะครับวันนี้เราทำ อาหาร3อย่างนะเป็นกับข้าว3อย่างนะครับ
ค่ะ
เมนูแรกก็วุ่นวายไม่เดือนเลยนะครับเนี่ยโอ้โหแต่ดูน่ากินนะแม่เหลืองทองเลยอะสุกหรือยังไงอีกเรื่องนึง
ใช่ค่ะ ไม่ปลาหมึกมันโดนน้ำมันอ่ะมันก็สุกแล้วพ่อ
เหรอเหมือนเขาลวกก็แค่ผ่านน้ำก็สุกแล้วใช่ไหม่
ใช่ ใช
งั้นก็สุกแล้วเหรอแม่ เรียบร้อยนะครับอันนี้
เอาไว้ก่อน
ชุดแรกก่อนใช่ไหมแม่
ใช่
น่าทานมากเลยนะครับ ต่อไปครับ
รีบใส่หน่อยเดี๋ยวมัน จะกระเด็นอีก
อ๋ออันนี้คือแถว2เลยใช่ไหมแม่
ค่ะ
อันนี้หมดแล้วก็หมดเลยใช่ไหม
ค่ะ
ปกติแม่ไม่ค่อยกลัวอะไรนะทำไมต้องกลัวน้ำมันเนี่ย
พ่อมาทอดไหม
ไม่สิพ่อเป็นตากล้องไง
เดี๋ยวแม่ถือกล้องให้
เดี๋ยวแม่มือสั่น
ไม่สั่น
เออ
กระเด็นดีกล้องโอ้โอ้เงี้ย
เฮ้ยก็เยอะอยู่นะนี่กี่ตัวครับแม่
3 ตัวค่ะ
3ตัวหมดยังปลาหมึกเรา
เหลือตัวหนึ่งกับหนวด
หรอตัวเล็กตัวใหญ่
ตัวกลางๆ
อ๋อโอเค ไว้เดี๋ยวรอบหน้าพ่อไปตกให้อีกเอาปะ
ไปอีกใช่ไหม
ใช่
เรือก็ได้
เหรอ ง่ายกว่า เฮ้ยแต่น้องๆได้ดูคลิปช่อง Happy Channel ไหมครับที่แบบน้องฟิลขับเรือโหเท่มากเลยนะ
โอ้สุดยอดอ่ะ
ใช่ครับ
สอนแป๊บเดียวเป็นน่ะขับง่ายมาก
ไม่มีอะไรนี่แม่ก็แค่ดันคันเร่งแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ดัน เนาะ
อุ้ยเอาละสิ เริ่มปูป้าปูป้าแล้วนะครับ
อยากชิมอ่ะ
ร้อนเนี่ยแม่ ลองดูว่ามันสุกหรือยังเนี่ย
สุกแล้ว
กรอบไหม
กรอบ
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยใช่ป่ะ
มีน้ำจิ้มด้วย โอ้โหเนื้อเด้งอ่ะ
เหรอหมึกสดเลยนะ
ต้องไปตกอีกใช่ต้องไปตกอีก
แล้วเมื่อกี้บอกซื้อเราดีกว่าอันนี้ต้องไปตกอีกแล้วใช่ป่ะ
อร่อย
โอเคนะแม่เดือนบอกว่าอร่อยนะครับ
อืม
นี่คือ
อืม
สุดยอดโอเค
อร่อย
สุดยอดนะครับ ไม่ใช่ทำไปกินไปจนหมดนะลูกไม่มีกินเลยนะ
แค่ชิม
อ๋อแค่ชิมนะครับ
โอ้ย
เป็นไงครับน้องฟิวอุ้ยอุ้ยอุ้ยกัดไม่ขาดด้วยแม่ร้อน โอ้โห เป็นไงบ้างน้องฟิวโอ้ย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 เป็นไรแม่
เป็นอย่างแรง
แม่ต้องเอากระบวยเนี่ยเอาไอ้ฝาชีเนี่ยบังก่อนแม่เอา
ไม่โอ้ย
อ๋อแม่พองมะเนี่ย
เออ
อ๋อ ปลาหมึกมันเพราะว่าปลาหมึกมันแช่งไว้ว่าฟิว
วิวหลบเลย
บอกนี่
ใครที่กินเรานะขอให้น้ำมันระเบิดใส่
ไม่มันเป็นอย่างนี้ทุกครั้งแหละ
ไม่ แม่บอกไม่เกี่ยว
ถึงไม่ค่อยชอบทอดไง
แม่บอกไม่เกี่ยวมันเป็นอย่างนี้ทุกครั้งอะฟิว
เหมือนแบบปลาหมึกมันเป็นน้ำไงพ่อ
ดูฟิว อ๋อน้ำ
เวลาเราไปย่างเห็นป่ะมันจะแบบปุ๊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 น้ำมันอะ
โอ
น้ำในตัวปลาหมึกอะ
้
มันเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูง
ฟิ วรักแม่มากเลยยืนห่างเป็นยอดเลย
เออ
3 เมตรต้องมีอ่ะยืนห่างแม่
เมนูนี้ใครสั่งเนี่ย
ฟิล
พอแน่เลย
อะไร
เอา
ฟิลนั่นแหละ
เปลี่ยนกันแบบนี้ได้ไง
เอ้าขยะได้พ่อสั่งฟิลห้ามกินนะ <laughs> นี่เลยนะครับเสร็จแล้วนี่นะครับเมนูปลาหมึกชุบแป้งทอดนะครับ
ใช่
เมนูต่อไปทำอะไรแม่
ทอดปลาค่ะ
โอ้โหแล้วมันจะไม่กระเด็นอีกเหรอแม่
อันนี้น่าจะกระเด็นน้อย
โอ้โหอันนี้ก็จะมีปลาทรายแดงนะครับกับปลาสีขนที่เราตกได้มาจากทะเลวันก่อนนะครับ ว้าย
โอ้ย
โอ้ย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  เนี่ยนะแม่บ้านก็จะเป็นอย่างนี้แหละคุพองไปทั้งตัวนะครับ ถ้าคลุกขมิ้นหน่อยน่าจะอร่อยนะแม่นะ
ไม่ได้ซื้อมา
หรอ
แต่ปลาเราเหลือเดี๋ยวทำให้
โอเคนะ
อันนี้ไปต้มยำ
อ๋อก็3ตัว ที่เหลือต้มยำใช่ไหมแม่
ค่ะ
โอ้วันนี้นี่ได้รับ
เพราะว่าเราทานแค่มื้อเดียวไงมื้อเย็น
อ๋อโอเคได้
เลยไม่ได้ทำเยอะ
จะเล่นเหมือนแสบเลยนะเราอ่ะ
โอ้ยนี่
ไหน
แดงอยู่นี่
ยุงกัดเหรอ น้ำมัน
โดนน้ำมัน เดี๋ยวทำน้ำพริกน้ำปลาก่อน
น้ำมันยังดีดดึงๆอยู่เลยแม่
แต่ปลามันยังน้อยกว่าปลาหมึกไง
เหรอ
ปลาหมึกก็น่ากลัว
น่ากลัว
โอ้แสบ
ซื้อออกกินดีกว่าเนี่ย
ใช่
ปลอดภัยกว่าด้วยนะ
แต่ปลาหมึกชุบแป้งทอดที่ตลาดไม่มีขายนะพ่อต้องไปกินที่ร้านอาหารอย่างเดียวนะ
ครับ ต่อไปเดี๋ยวหั่นพริกใส่ถ้วยแล้วก็ใส่มะนาว
ใช่
แล้วก็ใส่น้ำปลาใช่ไหมแม่
ใช่
แค่นี้กินได้ละ
อ่ะฮะ
แล้วต้มยำอันนี้คือเราต้องทำน้ำให้เดือดแล้วเดี๋ยวใส่ปลาแล้วปรุงรสใช้ได้เลย
ใช่แล้วก็ขึ้นแล้วก็กินได้เลย
โอ้โห สุดยอดนะ
ร้อนๆเลยค่ะซดแบบ
<laughs> ลิ้นพอง คอแหกหมดเลยลงไปน้ำเดือดๆเหมือนวันก่อนนะที่พ่อกินกาแฟที่โรงแรมแม่ยกซดปวดเข้าไปตอนนี้ยังเจ็บไอ้
เจ็บลิ้น
ลิ้นไม่หายเลย
เดี๋ยวหั่นหอมสักหน่อยนึง
ปลานี่เราทอดประมาณกี่นาทีแม่
อันนี้ไม่แน่ใจคือเหลืองแล้วมันสุกแล้วก็โอเค
แค่นั้นเอง
เรากะไม่ได้พ่อ
ครับ
แม่เลยไม่รู้ว่ากี่นาที
เอาว่าสุกก็ใช้ได้แหละ
สุกแล้วก็กรอบดูเอา
ตามนั้น
เหลือง
แม่ต่อไปทำอะไร
เราทำต้มยำแล้วค่ะน้ำเดือดแล้ว
ครับผมฝั่งรสปลาเป็นไงสุกยัง
ยัง
ต้มยำต่อเลยเหรอแม่
ได้
อันนี้ก็คือในหม้อต้มยำเนี่ยแม่ปรุงไว้เรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหม
แล้วใส่เครื่องต้มยำเรียบร้อยพ่อ
เราแค่ใส่ปลาลงไป
ใช่ค่ะน้ำเดือดเราก็ใส่ปลา
น่าทานมากเลยแม่ พ่อไม่กล้าจ่อลงไปเลยนะครับเพราะว่ากลัวเขากระเด็นนะครับ คืออย่างที่บอกนะครับเลนส์ตัวนี้จะไม่มีฟิลเตอร์ติดนะครับ กลายเป็นว่าถ้าติดมานี่เดี๋ยวเรื่องใหญ่เลยนะครับงานงอกนะฮะ นี่น้องๆดูไว้นะครับการทำกับข้าวนะครับไม่ได้ง่ายที่เราคิดนะครับ
ได้
มันต้องร้อนนะแม่นะของร้อนนะ
ใช่ค่ะ
ต้มยำนี่กลิ่นได้แล้วอ่ะแม่บึบๆเลยอ่ะ
อืม
โอ้ยเดือดสิแม่
อืม
สดน้ำร้อนๆนะแม่นะคงจะพองเลยนะลิ้นเลยเนี่ย
อืม นึกแบบว่าจะโล่งคอไม่ใช่
โอ้โห สดสีสัวไม่ได้นะครับแต่ดูแล้วจัดจ้านมากเลยแม่
ใช่ไม่ใส่
สุกแล้วอ่ะแม่
เบาไว้หน่อยเดี๋ยวมันจะปลามัน้เละ
โอ ย เดี๋ยวเรามาปรุงอีกทีใช่ไหม
ใช่ใส่ น้ำมะนาวกับ ผักชีฝรั่ง
ครับผม อ๋อนี่เลยจะได้เปรี้ยวๆว่างั้น
ค่ะ ขอชิมหน่อยนะ
โอ้โหไม่เป่าสักหน่อยเลยเหรอแม่
อืมอร่อย
สุดยอดไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยเหรอ
โอ้ย ใส่น้ำปลานิดนึง
เอ้า
ตอนจบ
อ๋อตอนจบ
เดี๋ยวบีบมะนาวแล้วมันจะจืดไง
อ๋อโอเคเข้าใจ
ว้าว
โอ้โห
ดูเม็ดพริกดูเม็ดพริก
กลิ่นนะแม่เนาะ
อืม
สุดยอดเลยนะครับเนี่ย
ไปเลยค่ะ
โอ้
เดี๋ยวไว้ตักข้าวค่ะ
ย นี่นะครับเหลืออีกเมนูนึงครับปลาทอดของเรานะครับ
อ่า
สุกยังแม่ปลาสุกยังสุกแล้วแหละ
สุกแล้วสุกแล้ว
เดี๋ยวมันจะกรอบซะโอ้โหตัวนี้
เราจะต้มยำเฉพาะตัวเล็ก
ครับ โอ้โหทอดต้องได้เนื้อหน่อยนะแม่นะ
ใช่
มา
เดี๋ยวเดี๋ยว อืม
ทรายแดงนะครับ ตัวน้อยนะครับพี่เอตกนั้นเลยนะทรายแดงอ่ะแม่
อืม
อ้าว
เรียบร้อยค่ะปิด
ขอดูหน่อยแม่
นี่ค่ะ
โอ้ยสีสันและจัดจ้านมากเลยนะเนี่ย
พร้อมทานหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับฟิว
ตักข้าวแล้วค่ะ
ตักข้าวเสร็จแล้วนะครับอาหารเย็นเรามื้อนี้นะครับ ครับผมตอนนี้นะพี่ฟิล์มน้องฟิวนะครับก็พร้อมรบแล้วนะครับ
พร้อมรบมาก
ใช่
ใช่ครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะฮะโอ้โหไม่พูดไม่จาเลยมาถึงลุยเลย
ไม่มี insert แล้วนะเพราะตักไปแล้วค่ะ
ก็จะมีปลาทอดนะครับปลาหมึกชุบแป้งทอดนะครับแล้วก็ต้มยำปลานะครับก็คือเป็นเมนูที่พ่อถานะครับไปตกมานะครับ
ฟังเสียง
ก็ถือว่าแบบเฮ้ยภูมิใจอ่ะแม่
ขอซดกันนะ
ครับแม่เป็นไงบ้าง
โอ้ย
เป็นไรแม่เหนียงออกเลย
ชุ่มไปถึงไส้เลยอ่ะ
อร่อยค่ะ
ชุ่มไปถึงไส้เลยพี่บอก
แบบมันลื่นลงไปทางตรงเลยอ่ะ
ชุ่มคอชุ่มคอ
อร่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จี๊ดจ๊าดใช่ไหมครับ น้องฟิวเป็นไงครับปลาหมึกชุบแป้งทอด
กรอบมากสดมากอร่อยมาก
ครับผม นี่พี่ฟิล์มปลาทอดแล้วนะครับ
ถ้าพ่อไม่รีบกินเดี๋ยวมันจะหมดนะ
ไม่หมดหรอกค่ะ
อืม
อะไร
รสชาติเหมือนที่เราไปร้านวันนั้นเลยอ่ะ
เหรอ
พูดไว้ก่อนเดี๋ยวไม่ได้กิน
<laughs> อ้าวแสดงไม่อร่อยเหรอฟิว
อร่อย
ซดน้ำซดน้ำหน่อยซดน้ำหน่อยซดน้ำหน่อย
ร้อนได้เลยอ่ะ
เอาแบบแม่เลยปื๊ดเลยอ่ะฟิว
ไม่ร้อน
หกหมด
ชุ่มคอ
ไหลลงไปถึงไส้เลยอ่ะ
จริงมันทางตรงอ่ะ
เป็นไงบ้าง
อร่อย
จัดจ้านไหมโอ้โหเขาไม่พูดไม่จาเลยนะครับเขาใส่กันใหญ่เลย นี่ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ งำเขาให้โอ้โหคำเดียวเลยแม่ไม่มีอันครึ่ง
อร่อยไหม
มันจะหมดไวเพราะงี้แหละกินคำต่อคำ
อร่อยนะครับโอ้โหแม่เดือนไม่พูดไม่จาเลยนะครับใส่ใหญ่เลยนะ
มันอร่อย
โอ้โห
กรอบมาก
โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะไม่ไหวแล้ว น้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ไปแล้วไม่ไหวขอกินก่อนเดี๋ยวอดนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย